Growthful Living Podcast EP 13 เราไม่จำเป็นต้องซ่อมตัวเองตลอดเวลา มีความเชื่อหนึ่งที่ฝังลึกมากในสังคมปัจจุบัน ถ้าฉันยังทุกข์ แปลว่าฉันยังไม่ดีพอ ถ้าฉันยังเหนื่อย แปลว่า ฉันยังต้องพัฒนา ถ้าฉันยังรู้สึกสับสน แปลว่าฉันยังต้องแก้ตัวเอง episode นี้ เราไม่ได้จะต่อต้านการเติบโต แต่เราจะค่อยๆ แยกแยะว่า อะไรคือการเติบโตจริง และอะไรคือการผลักตัวเอง เพราะกลัวว่าจะไม่พอ ในทางจิตวิทยา มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมาก ในคนที่พยายามพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง คือการมองตัวเอง เป็นโปรเจกต์ที่ต้องแก้ ทุกความรู้สึกกลายเป็นสิ่งที่ต้องจัดการ ทุกอารมณ์ กลายเป็นสิ่งที่ต้องซ่อม ทุกช่วงตกต่ำกลายเป็นหลักฐานว่า ฉันยังไปไม่ถึงไหน สิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่มันเกิดจากความกลัวลึกๆ ว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้าเราไม่ดีขึ้นตลอดเวลา หลายคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อม ที่ความรักมีเงื่อนไข รักเมื่อเก่ง รักเมื่อพยายาม รักเมื่อไม่เป็นภาระ ดังนั้นเมื่อโตขึ้น เราจะเอาเงื่อนไขนั้น มาใช้กับตัวเอง ถ้าวันนี้ฉันยังไม่โอเค ฉันยังไม่มีสิทธิ์พัก ถ้าวันนี้ฉันยังเศร้า ฉันต้องรีบหาวิธีแก้ ถ้าวันนี้ฉันยังไม่พร้อม แปลว่าฉันยังไม่ดีพอ ใน Trauma Informed Psychology สิ่งนี้เรียกว่า over functioning คือการทำงานกับตัวเอง มากเกินไป เพื่อไม่ให้รู้สึกไร้ค่า ปัญหาคือ ยิ่งเราซ่อม ยิ่งเราจ้องมองตัวเอง ในฐานะของสิ่งที่พัง ตัวตนที่แท้จริง จะยิ่งหายไป เพราะตัวตนไม่สามารถเติบโต ภายใต้สายตาที่คอยตรวจสอบตลอดเวลาได้ ลองสังเกตว่าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ฟังพอดแคสต์พัฒนา แล้วรู้สึกดีชั่วคราว แต่พอวันถัดมากลับรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ อ่านหนังสือจิตวิทยา แต่แทนที่จะอ่อนโยน กลับเอามาตำหนิตัวเองเพิ่ม รู้จักซับมากขึ้น แต่ใจกลับหนักขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะคุณใช้ความรู้ผิด แต่เพราะคุณกำลังใช้การพัฒนาเป็นเครื่องมือกดดันตัวเอง การเติบโตไม่ควรทำให้เราห่างจากตัวเอง แต่ควรทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ถ้าการพัฒนาทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเก่งขึ้นตลอด ต้องดีขึ้นตลอด ต้องหายให้เร็ว นั่นไม่ใช่การเติบโต แต่มันคือการหนีความรู้สึกไม่พอ ด้วยผลงาน ระบบประสาทไม่เติบโตจากแรงกดดัน มันเติบโตจากความปลอดภัย เมื่อเรามองตัวเอง เป็นสิ่งที่ต้องซ่อม ร่างกายจะอยู่ในโหมดระวังภัยตลอดเวลา และในโหมดนั้น การเยียวยาจะเกิดได้ยากมาก ความจริงที่หลายคนไม่ค่อยอยากยอมรับ คือเราไม่จำเป็นต้องหายก่อน ถึงจะมีคุณค่า เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง ถึงจะพักได้ เราไม่จำเป็นต้องซ่อมตัวเอง ก่อนจะใช้ชีวิต การหยุดซ่อม ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการหยุดทำร้ายตัวเอง ในนามของการพัฒนา ลองเปลี่ยนคำถามจาก ฉันต้องแก้อะไรอีก เป็นตอนนี้ฉันต้องการอะไร คำถามนี้อาจไม่มีคำตอบชัด แต่แค่การถามก็ทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายลงแล้ว ความฝันของคนที่ซ่อมตัวเองตลอด มักเต็มไปด้วยการทำไม่ทัน สอบไม่เสร็จ ซ่อมของไม่เสร็จ แก้ปัญหาไม่จบ เมื่อเราเริ่มหยุดไล่ตัวเอง ความฝันจะค่อยๆเปลี่ยน จากการแก้ เป็นการอยู่ จากการเร่ง เป็นการสังเกต นี่ไม่ใช่ความถดถอย แต่มันคือสัญญาณว่า ระบบประสาทเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาแล้ว การเติบโตภายในไม่ได้ต้องการคนที่พยายามที่สุด แต่มันต้องการคนที่ไม่ทิ้งตัวเอง ในวันที่ยังไม่พร้อม คุณไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องเสร็จสมบูรณ์ คุณคือสิ่งมีชีวิตที่ต้องการจังหวะและความเมตตา ถ้าวันนี้คุณยังเหนื่อย ยังสับสน ยังไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่าคุณเป็นมนุษย์ ใน episode ถัดไป เราจะพูดถึงการยอมรับไม่ใช่ในความหมายของการยอมแพ้ แต่ในความหมายของการหยุดต่อสู้กับตัวเอง เพื่อเปิดทางให้ชีวิตเดินต่อ ขอบคุณที่คุณเลือก เติบโตจากข้างใน ไปพร้อมกับ Growthful Living ผมวินครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ